สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาแกะกล่องเช็คสินค้ารีวิวกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ผมเพิ่งได้อุปกรณ์มาใหม่ครับผม อันนี้เป็นเครื่องกดน้ำอัตโนมัตินะครับนี่แบตเตอรี่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นใหม่อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกล่องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ ในนี้เราก็จะมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันก็จะมีสาย สายยาง สายยางครับ ความยาวก็ประมาณ ครึ่งเมตรครับ นะ ประมาณนะครับประมาณครึ่งเมตร แล้วก็ อ่ะมีท่อ ตัวท่อมันนะ แล้วก็มีตัวสำหรับชาร์จ สายสายชาร์จอ่าอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นตัว เอ่ออุปกรณ์สำหรับ เครื่องปั๊มน้ำเครื่องกดน้ำอัตโนมัติ นี่นะครับ อ่าเราแกะมาดู นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองหมุนๆให้ดู นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสายที่ที่ชาร์จแบตมันนะครับผมเขาก็จะให้สายตัวนี้มา แต่เขาไม่ได้ให้ตัว ไอไอตัวอะแดปเตอร์มานะครับ อ่ะ นะครับส่วนข้างล่างก็จะเป็นแค่รูๆน่าน่าจะไว้ใส่อันนี้ครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้แล้วก็ในกล่องมีอะไรอีกมีคู่มือครับ คู่มือภาษาอังกฤษซึ่ง ไม่ต้องมาสนมันเรามาเดี๋ยวเรามาลองประกอบครับ อ่านี่นี่คือรูนะครับนี่คือ น่าจะไว้ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รูประมาณนี้ ตรงนี้ ก็จะใส่ยากนิดนึง ก่อนอื่น ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราต้องไปชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวเราไป ชาร์จก่อนเลยนะครับ ว่า ให้มันเต็มก่อนแล้วเราค่อยใช้งานครับผม ครับผมมันก็จะเป็นไฟแดงๆขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอชาร์จให้มันเต็มก่อนนะครับและเดี๋ยวเราจะมา ลองทดลองใช้กัน อ่า มันชาร์จเต็มนะครับ ไฟมันจะดับอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ จะไปลองกัน สำหรับอุปกรณ์ก็มีแค่สามอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ สำหรับตัวนี้มันก็เป็นตัวท่อมันนะครับ เดี๋ยวเราเสียบตรงนี้เลย เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ้อ ลืมบอกนี่ครับ มันจะเป็นยาง มันจะมียางตรงนี้ครับ ไว้กัน กัน อ่า น้ำทะลักมานะครับ อ่าฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเสียบเข้าไปนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการเสียบท่อสายยางนะครับ มันก็จะอยู่ตรงท้ายเนี่ยครับผม นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเสียบมันเลยนะครับ มันจะเสียบยากนิดหน่อย เพราะมันค่อนข้างจะแน่นมาก เดี๋ยวเราเอาลองดูนะครับ อ่า เราเสียบได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไป เอ่อ คำแนะนำต่อไปคือ เอาไปล้างก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดน้ำเนี่ยครับ เปิดน้ำแล้วก็ล้าง ล้างสายยาง ล้างอะไรมาครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เอ่อ เขาผ่านอะไรกันมามั่ง เดี๋ยวเราไปลองล้างแล้วทดสอบจริงเลยครับ อ่า ผมล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองทดสอบการใช้งานจริงนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ผมได้น้ำนี้มานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝา ง่ายๆเลยครับ เราก็เอาสายเสียบลงไป อือนี่ครับ สายเสียบลงไป มันก็จะไปอยู่ตรงใต้ด้านล่างมองเห็นไหมเอ่ย นี่ครับ นี่ครับ มันก็ไปอยู่ด้านล่าง ส่วนอันเนี้ยเราแค่วางลงไป ประมาณนี้เองเลยครับ อ่า มัน มันแค่วางอะครับ มันไม่ได้ตัว ไม่มีตัวล็อกอะไรนะฮะ เพราะว่ามันแค่อย่างนี้เลย วาง เป็นถังใหญ่ก็น่าจะใช้ได้ครับ ถัง สิบแปด ลิตร ใช่ปะ อันใหญ่อะครับ อ่า อ่า แล้วก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ กดปุ่ม เดี๋ยวผมขอขยับก๊อกนิดนึง อ่า โอเค นี่ครับ เดี๋ยวมาเทสให้ดูเลยนะครับ กดปุ่มหนึ่งครั้ง นี่ครับ มาแล้วน้ำ เย้ กดอีกครั้งหยุด มันก็จะดูดน้ำมานะครับ อ่า มาลองดูอีกทีนึง อัตราความเร็วน้ำก็ไม่ได้มากอะไรนะครับ แต่ก็มันน่าจะทำให้สะดวกมากขึ้น นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ